โรคซึมเศร้าไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าหรือความขี้เกียจแต่เป็นภาวะที่พลังงานในการใช้ชีวิตเหือดแห้งไป องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ คาดการณ์ว่ามันจะเป็นโรคที่สำคัญที่สุดภายในปี สองพันสามสิบ สาเหตุหลักมาจากการทำงานของสมองที่ลดลง โดยเฉพาะการหลั่งสารสื่อประสาทเซโรโทนิน อาการของโรคซึมเศร้ามีความซับซ้อน ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหดหู่ กังวล หรือไร้แรงจูงใจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอาการทางกายที่พบได้บ่อย เช่น อ่อนเพลียแม้ตื่นนอนและนอนไม่หลับ หรือหลับไม่สนิท เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ท้องเสียหรือท้องผูก ปวดหัว ปวดเมื่อยตามร่างกาย เช่น ปวดคอบ่าไหล่หรือหลัง เจ็บหน้าอก หายใจลำบากหรือใจสั่น รู้สึกไร้ค่า สิ้นหวังหรืออยากหายไป การวินิจฉัยโรคจะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่านการซักประวัติ และการรักษาที่ได้ผลอย่างแน่นอนคือการใช้ยาและการพักผ่อน ยาจะช่วยปรับสมดุลสารเซโรโทนินในสมอง และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ รวมถึงการนอนหลับให้พอเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการฟื้นฟู สิ่งสำคัญคืออย่าเร่งรัดตัวเอง การพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของการรักษา และไม่ควรหยุดยาเองโดยพลการแม้จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ตาม เพราะช่วงหนึ่งปีแรกหลังอาการดีขึ้น เป็นช่วงที่กลับมาเป็นซ้ำได้ง่ายที่สุด สำหรับคนรอบข้างโปรดเข้าใจว่าผู้ป่วยซึมเศร้าไม่ได้แกล้งทำหรืออ่อนแอ พวกเขาไม่สามารถฮึบ หรือกำลังใจดีขึ้นเองได้ เหมือนคนกระดูกหักที่เดินไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือมอบความรู้สึกปลอดภัยให้พวกเขา และหลีกเลี่ยงการตำหนิ บังคับ กดดัน เร่งรัด หรือไม่สนใจ การรับฟังและอยู่เคียงข้างจะช่วยให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและมีพลังกลับคืนมาอีกครั้งค่ะ